เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
การเรียกใช้งานฟังก์ชันใน Scratch สามารถทำได้โดยการสร้างบล็อกคำสั่งฟังก์ชันผ่าน Make a Block ในกลุ่มบล็อกคำสั่ง My Blocks เมื่อสร้างฟังก์ชันสำเร็จแล้ว หากต้องการเรียกใช้งานฟังก์ชัน สามารถลากฟังก์ชันที่สร้างมาวางไว้ที่พื้นที่เขียนโปรแกรม ตัวอย่าง การวาดรูปสามเหลี่ยมผ่านโปรแกรม Scratch ด้วยวิธีการต่างๆ ในการสร้างภาพสามเหลี่ยมโดยใช้บล็อกคำสั่งในโปรแกรม Scratch จะมีแนวทางในการสร้างรูปสามเหลี่ยมดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมการวาดรูปสามเหลี่ยม หนึ่ง วางปากกา สอง เดินไปข้างหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย สาม เลี้ยวทวนเข็มนาฬิกา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา สี่ เดินไปข้างหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ห้า เลี้ยวทวนเข็มนาฬิกา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา หก เดินไปข้างหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เจ็ด เลี้ยวทวนเข็มนาฬิกา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แปด วางปากกา เมื่อใช้แนวคิดข้างต้นเขียนโปรแกรมด้วยบล็อก Scratch จะได้โปรแกรมดังนี้ ตัวอย่างการวาดรูปสามเหลี่ยมผ่านโปรแกรม Scratch ด้วยวิธีการต่างๆ การเขียนโปรแกรมวาดรูปสามเหลี่ยมแบบลำดับ ตัวอย่าง วาดรูปสามเหลี่ยมแบบวนซ้ำ จะเห็นได้ว่าการทำงานขั้นตอนที่ สองถึงสาม สี่ถึงห้า หกถึงเจ็ด เป็นการทำงานที่เกิดขึ้นซ้ำกัน สาม รอบ จึงสามารถเขียนส่วนที่ทำซ้ำนี้ด้วยโครงสร้างแบบวนซ้ำ โดยกำหนดให้ทำซ้ำสามรอบ ด้วยบล็อก repeat ตัวอย่าง วาดรูปสามเหลี่ยมโดยใช้ฟังก์ชัน ในกรณีที่วาดรูปสามเหลี่ยมซ้ำๆ สามารถสร้างฟังก์ชันการวาดรูปสามเหลี่ยมเป็นฟังก์ชัน ดังนี้ สำหรับเรื่องของการเรียกใช้งานฟังก์ชันใน Scratch ในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ